ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ขวัญชัยซาวด์นะครับวันนี้ ก็ จะมาเขาเรียกว่าจะมาแนะนำนะครับคือแนะนำเรื่อง เกี่ยวกับ การใช้ VST นะครับ ของ VST plugin ของชุดกลองนะครับชุดกลองตัวนี้นะครับคือ มี เขาเรียกว่าพี่น้องนะครับพี่น้อง FC นะครับได้คอมเมนต์มานะครับก็ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับคือผมไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานก็ไม่ได้ทำคลิปให้นะครับยังไงก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพอดีติดธุระนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันมาเจอกันนะครับก็พยายามจะทำคลิปลงทุกวันนะครับให้พี่น้อง FC เราได้ดูกันนะครับ ก็ มันมีคำถามอยู่ว่านะครับพี่น้อง FC นะครับ ได้ คอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์ พอดีผมจะนำ VST กลองตัวนี้เนี่ยไปใช้กับ คาราโอเกะเนี่ย เวลาผมเล่นไปเนี่ยมันเสียงกลองเนี่ยเหมือนตัว fader ของกลองหรือสไลด์กลองตัวนี้เนี่ยมันลดลงเองครับอาจารย์ นี่นะครับคือ เขาเรียกว่า จุดสำคัญครับจุดสำคัญ หรือ บางครั้งเราปรับไปปรับมาเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่เป๊ะให้เราทำไมมันเสียงกลองมันไม่อยู่ให้เราแบบนี้นะครับ แต่คลิปนี้ก็จะยาวนิดหนึ่งครับแต่ผม ยังไงผมก็ อาจจะอธิบายให้พี่น้อง FC ได้เข้าใจกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าไม่อธิบายแบบนี้ พี่น้อง FC ทุกท่านก็จะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็จะไม่รู้ว่า ทำไมเหตุผลถึงไอ้ปลั๊กอินชุดกลองนี้ที่เรามาเล่น กับคาราโอเกะหรือเพลงทั่วไปที่เราเล่นเนี่ย ทำไมเสียงกลองบางครั้งก็ดังบางครั้งก็ลดบางครั้งก็ดังบางครั้งก็ลดบางครั้งก็ล้นเกินอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ท่านไหนที่รู้ก็ผ่านได้นะครับแต่ถ้าพี่น้อง FC ท่านไหนไม่รู้ก็ ทนฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายแบบนี้นะครับคือ เพลงนะครับอย่างสมมุติว่าผมทดสอบแบบนี้นะครับคือ ผมจะใช้ทดสอบดนตรีแบบนี้แต่ผมขอไม่ใช้เพลง ที่เขาออกตามตลาดกันทุกวันนี้นะครับมาใช้คือผมกลัวโดนลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์นะครับโทษขอไปนะครับขอโทษทีนะฮะ กลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า คือผมทำไปสมัยก่อนหรือคราวที่แล้วนะครับคือผมก็โดนลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมไม่อยากโดนรอบสองนะครับยังไงก็เข้าใจตามผมด้วยนะครับ คือท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ที่เขียน MIDI นะครับเขาเรียกว่าเขียน MIDI ดีกว่า เขียน MIDI เนี่ย เขาเขียนมาบางครั้งเพลงนี้อาจจะยกตัวอย่างนะครับสมมุตินะฮะเพลงนี้อาจจะ110นะครับ ชุดกลองอาจจะดัง110อีกเพลงอาจจะดังประมาณสัก90อีกเพลงอาจจะดังประมาณ120อีกเพลงอาจจะดังประมาณ145หรืออีกเพลงอาจจะดังประมาณ127อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ฮะเหตุผลหลักที่ว่า เอ๊ะทำไม พี่น้อง FC ทุกท่านทำไมเวลาเราเล่นเนี่ย เอ๊ะทำไมเวลาเราตั้งแล้วทำไมมันไม่อยู่ทำไมมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าจะแนะนำให้ดนตรีอยู่คงที่นะครับแล้วก็เสียงอะไรมันเบาก็จะให้ดึงขึ้นมาแบบเสมอกันผมจะมีคลิปหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำ ในการเล่นให้ก่อนแล้วก็ตั้งค่าก่อน นะครับ ทำไปคลิปนะครับไม่ให้ เขาเรียกว่าเพื่อไม่ให้พี่น้อง FC ได้ งงกันนะครับ ทีนี้พูดไปเขาทำแบบนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมพาทำเลยนะครับพาทำเลยเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน จะเอาเขาเรียกว่า Xtreme เวอร์ชัน Hard Rock ของแท้เนี่ยนะฮะ คือเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าVST แบบเล่นกับ Soundfont ได้นะครับเราดึง plugin ของเขานะครับมายัดใส่ในโปรแกรมตัว Xtreme นะครับแล้วเปิดเล่นได้เหมือนกันนะครับหรือว่า จะเล่นแบบ Standalone ก็ได้นะครับในตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างเล่นแบบ Standalone ให้ดูนะครับ ก็คือว่า FC ทุกท่านต้องติดตั้งเขาเรียกว่าติดตั้ง Loop MIDI นะครับ Loop MIDI นะครับ Loop MIDI ตัวนี้นะครับหรือสมัยก่อนผมก็ใช้เป็น MIDI York นะครับ หลายท่านอาจจะถ้าผมพูด MIDI York หลายท่านอาจจะอ๋อรู้นะครับเพราะว่า สมัยก่อนก็เล่นเขาเรียกว่า Sonar นะครับเล่น Sonar 8 Sonar 8.5 Sonar X3 Sonar Platinum อะไรพวกนี้นะครับก็เล่นมานะครับจะรู้นะครับ แต่ยุคหลังๆผมก็อาหารมาใช้ Loop MIDI นะครับ Loop MIDI หรือ Loop MIDI เนี่ยนะครับมาเล่นแทนนะครับมาเชื่อมต่อนะครับติดตั้งไว้ก่อนนะครับ แต่ติดตั้งไงผมแนะนำให้แบบนี้นะครับ ท่านอย่างน้อยเนี่ยท่านต้องมีอยู่3 point นะครับ3 point ที่แรกมันจะเป็น0ข้างบนนะครับเป็น0ข้างบนก่อนเราไม่ได้กดนะครับเรามาบวกเนี่ยบวก1 2 3มาเพิ่ม3 point รวมถึง0เป็น4 point นะครับ ให้ท่าน ลบ คำว่า point ตรงที่เป็นเลข0ออกไปนะครับให้เหลือ1 2 3แบบนี้แล้วปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ ให้ท่านมาตรงโปรแกรม VST กลองตัวนี้นะครับ VS3 ตัวนี้นะครับ ให้ท่านมาคำว่า option นะครับแล้วมาตรงคำว่า Open MIDI Performance น่าจะ Performance เนี่ยนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขอไปด้วยนะครับ ก็ ช่อง output ท่านไม่ต้องติ๊กนะครับไม่ต้องติ๊กผมแนะนำให้ไม่ต้องติ๊กนะครับอย่าไปติ๊กช่องนี้นะครับให้มาติ๊กตรงช่อง output นะครับนี่คำว่า Loop MIDI point 1ตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับให้ติ๊กตามผมแบบนี้นะครับ แล้วกด finish ไปนะครับทีนี้เรายุบหน้าต่างตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วเราให้มาคำว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมาคำว่าแยก MIDI หรือ พี่น้อง FC ท่านไหนจะสะดวกก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ให้มาคำว่า กลองนะครับ ชุดกลอง วันนี้ผมจะเน้นชุดกลองก่อนนะครับเพราะว่า พี่น้อง FC นะครับหรือว่า พี่น้องที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมแจกชุดกลองแจก ปลั๊กอินหรือ VSTi อะไรต่างๆนะครับพี่น้องทุกท่านจะได้ไม่พลาดครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาต่อกันครับมาต่อกัน วันนี้ผมจะเน้นชุดกลองนะครับเนี่ย ปกติเขาจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ปกติเขาจะเป็น default นะครับ default แบบนี้ default คืออะไร default MIDI point เนี่ยคือเวลาเราเล่นเนี่ยเขาจะไปเล่นกับ sound font ของเรานะครับที่เราทำไว้นะครับแบบนี้ นี่เขาจะเล่น sound font ของเราแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราจะให้เขา ออกเป็นเขาเรียกว่า เราจะให้เขาเล่นแบบ standalone นะครับเรามา คลิกตรงนี้นะลากคุมตรงนี้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่ไม่ถนัดก็ให้คลิก ตรงคลิกด้านบนหนึ่งครั้งแล้วก็มากดชิปตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับแล้วมากด ข้างล่างนี้มันก็จะคุมเหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างผมจะลากคุมนะครับลากคุมประมาณนี้นะครับที่ผมลากคุมประมาณนี้เพราะอะไร โทษทีนะครับ ที่ผมลากคุมทั้งแค่ แฉเบลนะครับหรือ overhead นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ไอตัว hand percussion หรือว่าตัวปรบมือหรือว่าตัวไอ percussion หรือ metronome อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ในเขาเรียกว่า VST พวกนี้เขาบางครั้งก็มีบางครั้งอาจจะไม่มีนะครับ เราก็ใช้พวกนี้เป็น sound font ไปนะครับ แต่เราจะอาศัยพวกชุดกลองอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นของ VST นะครับ ทีนี้เราให้คลิก นี่ฮะให้เรามาคลิกซ้ายนะครับไม่ใช่คลิกซ้ายนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวา มาคำว่า Lumini Point 1นะครับมา Lumini Point 1ตัวนี้นะครับ ปล่อยให้เขาโหลดไปนะครับ แล้วกดตกลงไปนะครับ แล้วให้เรามาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับให้มาเช็คตรงนี้ด้วย ว่าเราเช็คถูกต้องอย่างถ้าถูกต้องเสร็จแล้ว finish ไปแล้วลองมาคลิกเสียงเขาซิว่าเสียงเขาดังหรือเปล่านะครับ ต้องมาคลิกเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยว เสียงไม่ดังเดี๋ยวก็จะคอมเมนต์มาหาผมอีกว่าอ้าวอาจารย์ทำไมผมทำนี้เสียงไม่ดังอะไรประมาณนี้นะครับ คลิกไปนี่เสียงเขาดังแบบนี้นะครับ คือเสียงกลองแบบนี้นี่ผม เขาเรียกว่า ผมจะไม่ปรับนะครับ ผมจะเอา preset เข้ามาเฉยๆนะครับเอา preset เข้ามาเฉยแต่ผมไม่ปรับนะครับ ที่พี่น้อง FC เห็นที่ผมพิมพ์ไว้เนี่ยคือ ผมแอบชอบเสียงเขาอยู่แหละแต่ผมจะไปแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แต่งนะครับ ผมจะไปแต่งผมไปแต่งแบบพิสดารนะครับ แล้วก็จะมาเขาเรียกว่าจะมาแจก ให้พี่น้อง FC ได้ใช้กันนะครับ ได้ใช้แบบกลองสดเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวลองไปเล่นกันนะครับลองไปเล่นกัน ผมจะไม่เอาเพลง ของศิลปินท่านอื่นมานะครับ ผมขอใช้คำว่าทดสอบดนตรีดีกว่าเพราะผมกลัวเจอลิขสิทธิ์นะครับลองดูว่า เขาจะ โทษทีนะครับ เขาจะ ลดลงไหมนะครับก่อนที่จะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่ไปเล่น เสียงกลองนี่ ท่านต้องมาติ๊กช่องว่างทั้งสองช่องก่อนนะครับ ช่องว่างสองช่องแบบนี้ยังไงอ้าวบางท่านก็จะมีคำถามถามว่าอ้าวอาจารย์ลงมาติ๊กนี่ทำไม ท่านต้องมาติ๊กนะฮะถ้าท่านไม่ติ๊กนี่ยังไงก็ลดครับ นะประสบการณ์ที่ผมทำมายังไงก็ลด คือนี่ฮะ choice ข้างบนนี่ คำว่ากลองระดับเสียงนี่ฮะ choice ข้างบนนี่ เราจะให้ความดังเขาดังเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าดนตรีเนี่ย เบสกีตาร์เบสกีตาร์หรือว่าเครื่องเป่าเครื่องแซกอะไรพวกเนี้ย มันเสียงมันดังเกินนะครับ เราก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เพิ่มตัวนี้ขึ้นไปหรือเพิ่ม สมมติว่าเสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงแซกเนี่ยมันอยู่ประมาณสักความดังอยู่ประมาณ 80-90 เนี่ย เราต้องเสียงกลองให้เด่นสักหน่อยประมาณ120นี่ก็พอ balance อยู่ครับก็พอสู้กันได้อยู่ พอสู้ฟัดสู้กันได้อยู่ แต่ว่าค่าน้ำหนักเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาเรียกว่า พี่น้อง FC บางท่านเนี่ย บางท่านอาจจะเก่งกว่าผมนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะมือใหม่นะครับยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ บางท่านยังไม่เข้าใจนะครับอันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยบางท่านไม่เข้าใจนะครับคือปรับมั่วครับปรับมั่ว ข้างบนนี่คือความดังของเขานะครับเราจะให้ดังเท่าไหร่นะครับแต่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี่คือน้ำหนักครับน้ำหนัก ถึงแม้ท่านจะเร่งความดังเนี่ย127นะครับแต่ว่า ค่าน้ำหนักเขาเนี่ยน้ำหนักท่านไม่ได้อะน้ำหนักท่านลดลงอยู่ประมาณนี้ฮะประมาณ42นะท่านเร่งความดัง120เนี่ย เวลาท่านตีเนี่ยมันก็เหมือนเราตี snare ฮะ เวลาถ้าเราตีไม่หนักครับมันก็แปะ แปะ แปะแบบนี้ฮะประมาณนี้ฮะ ถ้าท่านน้ำหนักท่านเยอะนะฮะท่านตีนะฮะมันก็โป๊ะโป๊ะอย่างนี้ฮะแต่ว่าความดังเนี่ยท่านเร่งดังมันก็ยิ่งดังฮะ มันก็ยิ่งดังแล้วก็ชิ้นดนตรีอื่นก็ดังไปด้วยฮะ แต่ว่าท่านจะทำยังไงเทคนิคเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะ เพราะ อาจารย์หลายท่านก็ไม่เคยบอกให้ท่านนะครับไม่เคยบอกให้ท่านแต่ผมเนี่ยช่องผมนี่มีเขาเรียกว่าความจริงใจนะครับมอบให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ คือ แนะนำให้แบบหมดเปลือกนะครับไม่มีปิดบังไม่มีกั้นนะ ดนตรีนี่ฮะเครื่องสีเครื่องเป่าอะไรพวกนี้ฮะ เราต้องฟัง balance ของเขาครับว่าเขาเป่าเขาสีเขาดีดเท่าไหร่นะครับความดังเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาเร่งความดังตรงนี้ให้มัน balance กันนะครับคำว่า balance ให้มันเสมอกันนะฮะ ไม่ให้ตัวนี้มันล้นไม่ให้ตัวนั้นมันล้นนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วค่าน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเราค่อยมาเพิ่มขึ้นนะครับว่าจะให้เขาตีหนักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับสมมติว่า กระเดื่องนี่ผมคิดกระเดื่องนี่ผมจะให้เด่นหน่อย ผมขอประมาณ125นะครับ snare นี่ผมขอประมาณสัก110พอ นะครับแล้วทอมนี่ผมขอ118นะครับแล้วตัวนี้ผมก็ตั้ง run มาตามกันนะครับตามกัน ตัวนี้ก็ไม่ต้องตั้งนะครับไม่ต้องตั้งเพราะว่าเขาเล่นใน sound font อยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่เสียเวลามากนะครับก็อธิบายให้พี่น้อง FC ฟังก็นานนะเดี๋ยวพี่น้อง FC จะเบื่อกันนะครับ ทีนี้ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดู ฟังดูนะครับฟังดู เห็นไหมฮะ ออกเป๊ะนะครับออกเป๊ะออกเป๊ะ เดี๋ยวผมขอ cancel ไปก่อนเดี๋ยวผมขอลองดนตรีหนึ่งนะครับทดสอบแบบนี้ลองอีกว่ามันจะเสมอกันไหม ลองดูครับ เห็นไหมฮะ คือเสียงไม่ว่าจะเสียง snare หรือเสียง kick เมื่อกี้นะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ไม่ลดนะครับ ไม่ลด คือตัวนี้เนี่ย ผมจะอธิบายให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คือไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าท่านจะเล่นเสียง ท่านจะเล่นเพลงแนวเขาเรียกว่าแนวแจ๊สหรือแนวลูกกรุงลูกทุ่งเพื่อชีวิตอีสานอินดี้หรือสตริงอะไรพวกนี้นะครับท่านตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ยเวลาเขาตีเขาจะดึงขึ้นมาหมดนะครับดึงขึ้นมาหมด ไม่ว่าเพลงนั้นจะใช้ดนตรีแบบเขาเรียกว่าแนวแจ๊สแนวเบาๆนะครับ แต่ยังไงเขาจะดึงขึ้นมาหมดนะครับเขาไม่สนนะครับเพราะเราตั้งเราล็อกค่าเขาไว้แล้วนะครับ เขาจะดึงขึ้นมาหมดเลย นะครับ แล้ว ทีนี้จบไปนะครับหวังว่าพี่น้อง FC ทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับคงเข้าใจตามที่ผมแนะนำให้นะครับถ้าท่านไหนไม่เข้าใจก็ยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับยังไงผมจะไปตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะทำให้อันนี้เป็นไม้เด็ดเลยนะครับที่ เขาเรียกว่า หลายสำนัก ที่ไม่เคยบอกท่านนะครับว่า จุดนี้เนี่ยที่เคล็ดลับที่เขาทำดนตรีจริงๆเนี่ยเขาจะมีไอ้ปลั๊กอินตัวนี้ช่วยเวลาทำให้เสียงเสมออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ไม่ยาวมากนะครับก็ถือว่ายาวหน่อยแต่ว่าไม่ยาวมากนะครับก็แนะนำให้พี่น้อง FC นะครับได้นำไปใช้กันนะครับตามที่ FC ได้คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ ขอ ปิดท้ายด้วยท่านนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูนะครับท่าน น่าจะเป็นท่าน เดี๋ยวผมขอให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูไอ้คอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ น่าจะเป็นท่านพรสวรรค์มิวสิกหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะผมขอดูแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ ท่านบอกว่า ลิงก์หมดอายุครับนะครับผมก็ คอมเมนต์แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวยังไงส่งให้ใหม่ครับคือลิงก์ผมอยู่ด้านล่างนี้ครับที่ผมโยนให้ไปนะครับอยู่ด้านล่าง จะเป็นคลิปที่ผมเขาเรียกว่าที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลย นะครับที่ผมทำไว้ผมนี่ฮะ ที่ผมแจก reverb นะครับ reverb นำไปใช้กันดูนะครับนี่นะฮะนี่นะ เป็น reverb นะครับที่ผมแจกไว้นะครับนี่ฮะ
ท่านไหนมีก็ผ่านได้ แต่ท่านไหนไม่มีก็สามารถดาวน์โหลด
เป็น Overload Reverb นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับแล้วแต่ว่าท่านจะไปปรับเอายังไงนะครับแต่ว่าใช้ดีนะครับผมก็นำมาใช้กับหลายเครื่องดนตรีแล้วนะครับตัวนี้ ไฟล์เขาก็ประมาณนี้ฮะ 11.72 เมกนะครับเพราะมันเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับที่ผมลงไว้นะครับ ยังไงก็ พี่น้อง FC หรือท่านพรสวรรค์มิวสิกนะครับถ้าอยากจะโหลดนะครับก็ให้มาดูตรงที่ผมได้คอมเมนต์ไปอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้นะฮะ ที่ไหนนะเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ผมได้ส่งลิงก์ให้ท่านนะฮะตรงนี้นะฮะ MediaFire ตรงนี้นะฮะยังไงเข้าไปโหลดดูนะฮะ ก็วันนี้ก็ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ แนะนำให้พี่น้อง FC กันนะครับ ได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผม ก็จะพยายามทำคลิปลงทุกวันนะครับ เพื่อให้พี่น้อง FC เราได้ความรู้นะครับ ได้สิ่งดีๆไปใช้กันนะครับ ในการทำ sound ในการทำคาราโอเกะนะครับ ในวงการ เขาเรียกว่าดนตรีบ้านเรานะครับดนตรีในเมืองไทยเรานะครับ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ